現在のステータスを報告せよ。
อยู่ไกลมาก ตั้งแต่ยังไม่มีสี มีแค่สีขาวกับสีแดง
อันนี้น่าจะเป็นเซตที่กำลังออกใช่ไหมพี่
ใกล้แล้วกำลังจะออกแล้วอันนี้
เฮ้ย เริ่มแล้ว พี่โบออกมาแล้ว
อ่า
ครั้งแรกนะคะของพี่ชายของหลินนะคะ ที่จะมาดูกันดั้มที่ yokohama ตอนนี้เราอยู่ที่ Gundam Factory Yokohama นะคะ ทุกคน
Power system stable.
出力異常なし。
Gundam, forward to launch position.
G キャリアのストッパーを解除。
Completed. Stopper release. Confirmed. APC is up and running.
現在のステータスを報告せよ。
อยู่ไกลมาก
All motors are ready and good to go.
両足の減速機は異常ありません。
No problems found in the base electric system.
エンコーダーパーツは正常です。
No problems found in the auxiliary brake.
全モーターのトルク値異常ないか。
ガンダムの各部干渉はクリアです。
The torque value does not exceed the limit. システムが危険な状態です。トルク値が急激に低下。
このままでは全準備は到達していません。
緊急停止しろ。
ダメです。システムのコマンドを受け付けません。
オペレーションシステムを再起動。
了解。
オペレーションシステムを再起動します。メインシステムが回復しました。
出力が戻ってきます。10、
Gundam getting power back.
20、35、50、65、80。
เป็นไงพี่หลิน
โอ้ขนหัวลุกเลย
หนาวใช่ไหม
ล้มเนี่ยแหละ โอ้โห
อันนี้กำลังขึ้น dock นะ ก็เราจองรอบบ่าย 3:05ถึงบ่าย 3:50ต้องซื้อตั้งแต่ตอนเข้าเลยนะ
แรกเลย
เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อแต่เข้าก็จะไม่ได้ซื้อเลย
แล้วเขาถามรอบด้วยใช่ไหมว่าจะเอารอบไหน
ใช่ มันจะมีรอบแต่ละวันให้ดูอะ
เออบอกรอบไหนดีครับ
ค่าขึ้น dock นะครับ อยู่ที่ 3,300 เยนต่อคน
ว้าว แต่ก็คุ้มค่านะเพราะว่านางก็
ที่ตอนเนี้ยตรงเนี้ย
สร้างมาแบบสมจริงมาก
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนไป
ไปค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกหัวฟูแล้ว
อันนี้เราได้ชั้นที่5เนอะ
ชั้นที่5 พอละ
ใช่
คนเยอะมาก
ก็อย่างที่บอกว่าเรามาช้าก็ได้อยู่ชั้น5เนี่ย เฮ้ยสิ่งที่หลินชอบอย่างหนึ่งเกี่ยวกับระบบเขาก็คือ
ยังไง
มันจะมีการวนไปเรื่อยๆตอนแรกอะเรามาช้าใช่ไหมเราจะยืนอยู่ข้างหลังไม่ได้มุมสวยแน่นอนเขาก็จะบอกว่าทุกคนให้แบบว่าขยับเป็นวงรีอะวนเป็นวงกลมอะ
ใช่ พอถึงช่วงเวลาหนึ่งเขาจะให้เราขยับไปเรื่อยๆ
วนไปเรื่อยๆใช่เมื่อกี้
ทุกคนก็จะได้ดูหมด
現在のステータスを報告せよ。
All motors are ready and good to go.
するように。
また怒られちまった。機体性能ばっかりアップしたって、こっちはニュータイプじゃないんだから。限度ってもんが。
何の音だ。どこから聞こえるんだ。
どうかしたんですか？
何か聞こえてくる。
พยายาม
มาเริ่มจากตรงแรกเลย อันเนี้ยเขาจะเป็นแต่ละบริษัทที่เขาให้ความร่วมมือในการผลิตกันดั้มนะว่าบริษัทอะไรผลิตอะไร บริษัทอะไรผลิตอะไร อันนี้ก็จะมีพวกนี่ละ
มีหน้าแบบคนกอดอกด้วย อันนี้คืออะไรเหรอทำไมคือเขายืนกอดอกกันนะ คือเป็นทีมที่ร่วมกันสร้างหุ่นเหรอ
อันนี้ก็ ใช่เป็นคนคิดออกแบบท่า action อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโคตรเจ๋ง
อันนี้ก็แบบฟันเคินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นโปรเจกต์เขา
เนี่ยเขารวม
ก็เหมือนกับว่าใครทำหน้าที่อะไรในโปรเจกต์นี้อะ
ใช่คล้ายๆอย่างนั้นแหละทำใหญ่ที่สุดในโลก
มีใบรับรองด้วย
ตรงนี้เป็น prototype คือ ก่อนจะผลิตจริงเขาก็คิดว่าน่าจะประมาณการนี้นะ แล้วก็อันนี้คือตรงช่วงข้อนิ้ว ว่าจะประมาณไหนอันนี้คือโมเดลแรก ที่ก่อนจะผลิตหนึ่งต่อหนึ่งว่าโครงสร้างภายในน่าจะประมาณการอย่างนี้นะ อะไรประมาณนี้
มาดูนี่ มาดูนี่ นี่มันขยับได้ นี่ นี่ อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่มันจะเป็นอย่างนี้นางค่อยๆแบบก้มลงอย่างนี้
เดี๋ยวนี้หน่อย
เงียบ สุดยอดอะ ตรงนี้ก็หมุนได้หมดเลย
ไม่ไม่
เฮ้ย น้องต่อโมเดล โคตรเจ๋ง เก่งจังเลยอ่ะ น้องเขาตั้งใจต่อมากเลยทุกคน ก็จะได้ออกมาเป็นตัว แล้วพอต่อได้ขาแล้วใช่ปะ เขาก็มาวางเรียงแบบน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ดูดิ เนี่ยได้ครึ่งตัวแล้ว นี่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 ให้ดูใกล้ๆ ต่อถูกจริงเปล่า กิ๊ก อุ้ย มีจัดเรียงด้วย เข้าที่ไหม
ชอบความคำหาดูเมื่อกี้
นี่นี่นี่เอาออกมาแล้ว อวดเราด้วย เสร็จแล้วก็เอามาใส่ โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
แต่ตรงนี้แบบจำลอง อันนี้แบบจำลอง
แบบจำลอง
เนาะ นะว่าจะออกมาแบบไหน อันนี้ช่วงกลไกขา
กลไกขาตรง
ใช่ ขาแขนมันเป็นเหมือนกับช่วงข้อต่อช่วงข้อต่อทั้งหมดจอยต่อมีขามีเข่า มีข้อศอกมีไหล่
ไหล
จะใช้ตัวนี้หมดเลย
นี่ไงเขาขับเคลื่อนเหมือนจักรยาน นี่ เออ เจ๋งอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวโมเดลดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้จะเป็นโมเดลนะ
ตั้งแต่ยังไม่มีสี มีแค่สีขาวกับสีแดง จนไล่มามี3สี
อันนี้สเกลอะไรพี่โบ
แล้วก็เปลี่ยนสี
มันจะมี
MG
ไม่ใช่
เอา1:100
อันนี้มันเรียกขนาด1:100ละกันแต่อันแรกอ่ะเขาเรียกว่า first grade เรียกว่า ancient grade ละกัน แบบไม่มีจุดขยับไม่มีเลย นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นเซตที่กำลังออกใช่ไหมพี่
ใกล้แล้วกำลังจะออกแล้วอันนี้
จำได้ว่าไอตัวกลางนั่นน่ะอันนี้ออกแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ยกำลังจะออก
อุ้ยเก็บเงินรอเลยตัวขวานี่คือ prototype มันใช่ปะ
ใช่ตัว prototype มาแล้วขึ้นมาเป็นตัวนี้แล้วเดี๋ยวตัวนี้เป็นตัวเสริม เมื่อเป็นพีบันได
เก็บตังค์รอ
ดูข้างหลังนี่แบบ
นึกถึงไซโคกันดั้มเลย
เออ มีอะไรอ่ะ ออกมาข้างหน้านี่ อ่ะ พี่โบไม่สนอะไรแล้ว นี่มีป๊อปคอร์นขายนะ นี่ร้านเป็นอย่างนี้เลย ฮะ เป็นแฮลเลอร์
อันนี้เราซื้อป๊อปคอร์นมา นี่ซื้อมานะครับเขาเรียกว่ามาสวนสนุกก็ต้องซื้อเนาะ
มาสวนสนุก
เป็น ฮัลโหล
อ๋อ มาสวนสนุก
มาสวนสนุกนะต้องมีป๊อปคอร์นนะไหนลองมาลองชิมกันก่อนป๊อปคอร์นเป็นยังไง
จืดมาก
อันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าซื้อครบเนี่ยทุกๆ1,000 เยนก็จะได้พันรองแก้วแล้วกัน ลายอะไรครับน้องหลิน
จอยแอเรียล
นะครับที่แย่งกันในไทยเราไปดูข้างบนดีกว่าปะ แน่นอนครับมา Gundam Factory เราต้องมากินคาเฟ่ครับเราจะมาแนะนำเมนูต่างๆของคาเฟ่นะครับว่ามีอะไรบ้างโดยเราจ่ายไปทั้งหมดเนี่ย2บิลบิลแรกก็แค่ 9,170 เยนอีกบิลนึงก็แค่ 1,980 เยนกินกันหมดนี่แม่งเป็นหมื่นเลยหมื่นเยน
เป็นหมื่นแต่ได้มาประมาณเนี้ย <laughs> เอาของข้าวก่อนดีกว่า
ของข้าวก่อนเหรอ นี่เลยนะครับของข้าวนะครับอย่างแรกเลยอันนี้น่าจะเป็นแฮมเบอร์กข้าวแล้วก็เป็นชุดเขาเรียกว่าชุดเด็กละกันนะครับ แล้วจะมีโครงกันดั้มอยู่นะครับเฟรนช์ฟรายบังอยู่เดี๋ยวแกะก่อน นี่เป็นกันดั้มเลยนะครับอันนี้ชุดเด็กนะครับไฮไลท์คือสาหร่ายที่เป็นลายกันดั้มอันต่อมานะครับนี่เลยกาแฟนะครับลาเต้ ลายนี่ครับอันนี้ลายแอเรียลนะครับรีบเลยครับของใหม่รีบมาใช้ก่อนเลย นะ อาจจะเริ่มแตกๆนะมองไม่ค่อยชัด อันนี้คือลาย Gundam Factory นะเอาให้เห็นเลยว่าเนี่ยแต่ละลายเป็นยังไงนะก็ลายไฮไลท์นะตอนนี้นะครับนี่นะครับชุดเบอร์เกอร์นี่กันดั้มคาเฟ่นะครับโอ้โห เปิดมาชุดเบอร์เกอร์ที่ซื้อมาพอนี่ครับเปิดออกมาปุ๊บนี่เลยเป็นมือกันดั้มนี่ นะครับแล้วมือกันดั้มก็กำเบอร์เกอร์ไว้อยู่ อันเนี้ยไฮไลท์หนึ่งนะครับ นี่ที่สำคัญเลยนี่เลย พุดดิ้งนะครับ Gundam Factory Yokohama นะ แล้วข้างล่างเป็นลายฮัลโหลแต่ที่สำคัญคือกินเสร็จปุ๊บไอ้แก้วเนี้ยเอากลับบ้านเลยนะ เราได้แก้วกลับบ้านนะอันเนี้ยเลยผมเลยซื้อมา2ใบเลยเพราะว่าแก้วมันสวยมาก นี่ สวยจริงใบนี้ ของเสน่ห์ของกันดั้มคาเฟ่คือการซื้อสินค้าบางตัวเนี่ยมันสามารถเอากลับบ้านไปได้เลยนะครับ นี่อีกอันหนึ่งไฮไลท์ครับที่เราขาดไม่ได้เลยครับ นี่กันดั้มคาเฟ่มีกระดาษทิชชู่ลายเขานะ นี่ ไฮไลท์อ่ะมาไปดูของน้องหลินกัน
มาต่อของหวาน ของหวานเนี่ยจะมีเป็นพวกนี่เขาเรียกว่าเค้กช็อกโกแลต เค้กช็อกโกแลตเนี่ยมันจะมีเขียนด้วย white chocolate นะว่ากันดั้มคาเฟ่ ยังไม่มีลายอะไรมาก แต่ไฮไลท์คือนี่เลย แพนเค้ก โหแพนเค้กฮัลโหล นี่อะไร ข้างหลัง นี่ข้างหลังเป็นแยม แยมนี่คือมาเป็นลูกๆอย่างนี้เลยอะทุกคน สุดยอด
ว้าว
หอม อ่ะ ต่อที่ซาลาเปา ซาลาเปาเนี่ยจะมี2แบบ อันนี้ก็จะเป็นลาย gundam yokohama นะคะ นี่ ดูดิเป็น แล้วตรงรูปข้างๆนะ เป็นโครงเนี่ย
ด็อก
เป็น dog อ่ะเรียกว่าโครงก็ได้ แล้วก็เรียกว่า dog ก็ดี เหมือนมาก เหมือนเอาแบบ ถ่ายจากภาพมาแล้วเอามาเป็นรูป โอเค มาเป็นรูปอย่างนี้เลย นี่ มาดูไส้กัน เก่งใจ หนึ่ง สอง สาม คล้ายๆคล้ายๆหมูแดงแต่ว่าข้างในมีกุ้งด้วยนะ
ก็น่าจะเป็นไส้หมูแดง yokohama
เออ ไส้กุ้งแดง <laughs> ขอเรียกอย่างนี้ละกัน ไส้กุ้งแดงนะ เออ แล้วอีกลูกหนึ่งก็จะเป็นฮาโลนะคะ นี่ลายน่ารักมาก ดูดิ น้องมีหูมีแขนมีขาด้วย เอาออกมา อ้าว ปากหาย ปากไปอยู่ตรงนี้ <laughs> มันเป็นแค่ลาย แล้วก็ไปดูไส้ข้างในดีกว่าว่าไส้ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง ช่ำ ง่า เป็นไส้ถั่วดำนะฮะ ทุกคนดูดิ ฮัลโหล ฉันฮัลโหลเอง
อยากได้ปากแล้ว
นี่ สวัสดีครับ ผมชื่อฮัลโหลครับ เบล
ไปยืนเถอะ
ไปอย่างอื่นไป
มาต่อที่น้ำนะคะ น้ำอันนี้จะเป็น โอ้มาเป็นเขาเลยว่ะ ฮะ น้ำอะไร มะนาวเหรอ ให้ดูลายเฉย เป็นมาเป็นเขานะ F00 นะ Factory Yokohama สวย ตอนนี้เป็นน้ำโซดาสตรอเบอรี่ นี่สตรอเบอรี่มาให้เป็นลูกๆอย่างนี้เลย แล้วลายก็จะเป็นฮาโล โคตรเจ๋งอ่ะ เออ เดี๋ยวเราลองมากินกันเถอะ หิวแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเราลองกินก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปจุดอื่นต่อของที่นี่ไปกินข้าวเสร็จก็ยามเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อ Gundam base ซื้อ Gundam base เสร็จนะครับว่าเราซื้ออะไรบ้างแล้วก็ไปดูบรรยากาศข้างในนะแล้วก็เดี๋ยวตอนก่อนจะกลับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันดั้มกลางคืนนิดนึงนะประมาณนี้ว่าเป็นยังไงนะนี่อยู่จนทั้งวันเลยให้คุ้มๆจุกๆไป อ่ะจบกันแล้วนะครับกับ Gundam Factory Yokohama นะครับ มาไกลแต่ก็คุ้มนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้มารีบมาก่อนที่เขาจะรื้อนะครับ ปีหน้าเดือนมีนานะครับ รีบมากันเลยนะครับ วันนี้สนุกมากนะครับ ก็เป็นความใฝ่ฝันของพี่โบจริงๆเลยว่ารอมานานมากกว่าจะได้มานะครับรอตั้งแต่วันเปิดจนโควิดจนวันนี้เปิดแล้วก็ มีโอกาสได้มาก็ เกือบรื้อแล้วเกือบโดนรื้อแล้วแต่ก็มาได้ทันนะโอเคงั้นตอนหน้าเป็นไรมาเจอกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ミッションコントロールより発令。これより RX78F00 G キャリアのストッパーを解除。
Completed. Stopper release.
ミッションコントロールから gundam へ。gundam、聞こえますか？
こちら gundam、よく聞こえている。
Confirmed. APC is up and running.
現在のステータスを報告せよ。
All motors are ready and good to go.
両足の減速機は異常ありません。
No problems found in the main electric system.
エンコーダーパルスは正常です。
No problems found in the auxiliary braking.
全モーターのトルク値異常ないか。ガンダムの各部干渉はクリアです。
The torque value does not exceed the limit.
メインカメラ、デュアルセンサー、どちらとも異常なし。
Approved. I'm transmitting.
機体ナンバー RX78F00 Gundam 起動。